กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจในเวลานี้รวมถึงเทรนด์ของโลกที่เราไม่ควรพลาด ติดตามไปด้วยกันในช่วงสถานการณ์ข่าวรอบวันค่ะ
ดร.ศักดิ์สิน โรจน์สราญรมย์ ประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือ พว.กล่าวถึงการปฏิรูปการศึกษา โดยเห็นว่าหลักสูตรการเรียนการสอนของไทย เน้นการท่องจำ ไม่สอดคล้องกับการเรียนในยุคใหม่ ครูส่วนใหญ่สอนให้เด็กท่องจำนำไปสอบ ซึ่งจะจำได้ในระยะเวลาสั้นๆ ทำให้เด็กที่เรียนจบเสียโอกาส เมื่อไปสมัครงานในองค์กรเอกชน ที่มีการทดสอบและสัมภาษณ์งาน การเรียนแบบท่องจำ เด็กไม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ แต่การเรียนการสอนแบบ Active Learning ผ่านกระบวนการคิดขั้นสูง Gpas ไฟว์ Steps สามารถทำให้เด็กเกิดความรู้ด้วยตนเอง คิดวิเคราะห์และนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง สร้างสรรค์ใช้ความรู้ผลิตผลงาน สร้างนวัตกรรมที่นำไปสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียน และสมรรถนะของผู้เรียน เรียนรู้กระบวนการคิดขั้นสูงที่ผ่านมา พว.ได้ลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยกว่า สิบ แห่ง และสมาคมต่างๆในวงการศึกษา ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียนให้สูงสุด
หลักสูตรเขียนไว้แบบนี้ ความหมายของหลักสูตรคำเดียวเนี่ยโรงเรียนต้องจัดประสบการณ์ แต่ปรากฏว่าเราอธิบายเนื้อหาแทนนะฮะ แล้วเป้าหมายของการใช้หลักสูตรอย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้ว คือมาตรฐานการเรียนรู้ ห้าสิบห้า มาตรฐาน นี่คือเป้าหมายตั้งแต่ป หนึ่ง ยันม หก ห้าสิบห้า มาตรฐาน แปลว่า ความสามารถในการพัฒนาให้เด็กเกิดความสามารถในการแสดงออกนะ ด้านการคิดการตัดสินใจและการกระทำนั่นคือเป้าหมายการเรียนรู้อะ